หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ คิดหวังสิ่งใดให้ไปขอ สำเร็จ สมหวัง เข้มขลัง สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานของเรา นำทุกท่านมาศึกษาเรื่องเล่าตำนานหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ เชื่อกันว่า ขออะไรมักจะได้สำเร็จสมหวังกันมาก เรามาติดตามกันได้เลยครับ หากกล่าวถึงหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ เป็นพระพุทธรูปองค์เก่าแก่องค์หนึ่ง ที่ขุดพบอย่างบังเอิญ เมื่อวันจันทร์ที่2ขึ้น12ค่ำปีกุลเดือน12ปีพุทธศักราช 2502 องค์หลวงพ่อเป็นเนื้อดิน ตั้งอยู่บนคันคลองพีรพัฒน์ฝั่งขวา หันหน้าลงน้ำทิศตะวันออก ในท้องที่ตำบลโคชสิทธิ์อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี ก่อนที่จะพบองค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ บริเวณดังกล่าวเป็นเนินดินที่มีระดับสูงกว่าองค์หลวงพ่อ มีเฉพาะทางคนเดินแคบๆเท่านั้น ต่อมาได้มีคนงานชลประทานประตูน้ำ พระเอกาทศรส มาขุดดินที่เป็นเนินนั้นไปถมตลิ่งที่เซาะพัง คนงานได้ขุดดินมาหลายวันแล้ว จนไปเจอบริเวณที่องค์หลวงพ่อประดิษฐาน ซึ่งเป็นดินที่แข็งแรงมาก ผิดไปจากบริเวณอื่น คนงานจึงขุดดินไม่เข้า แต่ก็ได้ขุดดินไปรอบๆที่พอจะขุดดินได้ ทันใดนั้นดินก็แตกออกเป็นรูปพระ โดยไม่มีใครคาดคิดว่าจะเป็นองค์หลวงพ่อ เมื่อชาวบ้านรู้ข่าว ก็มามุงดูกันเป็นจำนวนมาก บางคนก็พูดว่าพระพุทธรูปมาเกิด แต่บางคนคิดไปว่า คนงานชลประทานปั้นองค์พระขึ้นมากันเอง ความอัศจรรย์ของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ตอนเย็นนางฝอยชาวบ้านคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในตลาดหนองตาโลก ได้เดินทางผ่านมาทางองค์หลวงพ่อ นางฝอยไม่ได้คิดว่าที่เห็นนั้นเป็นพระพุทธรูป และไม่ได้คิดว่าจะเป็นองค์พระจริงๆ จึงเอาเปลือกอ้อยเป็นธูปและเอาใบมะขามเทศเป็นทอง มาไว้เป็นการล้อเลียน แล้วก็เดินทางกลับบ้าน แต่ยังไม่ทันถึงบ้าน นางฝอยเกิดอาการปวดหัวอย่างรุนแรง จึงนึกขึ้นได้ว่า ไปไหว้ล้อเลียนองค์พระนั้นเข้า จึงจุดธูปกราบขอขมาอภัยจากหลวงพ่อ อาการปวดหัวก็หายทันที และตอนเย็นวันเดียวกันใหญ่เกลี้ยง บ้านอยู่ใกล้กับองค์หลวงพ่อ ก็กลายเป็นคนเทียมส่งขึ้น ทั้งๆก่อนหน้านี้ไม่เคยเป็นมาก่อน ชาวบ้านพากันมามุงดูอย่างเนืองแน่น มีผู้สอบถามหลวงพ่อว่ามาจากไหน หลวงพ่อบอกว่ามาจากคลองช้าง3 วันไม่ได้ช้าง นอนหลับที่แคร่บนต้นไม้ พระเครื่องได้ตกลงมาแล้วแต่หาไม่เจอ ต่อมาได้มีคนเอาดินมาถมบริเวณของระพีพัฒน์ ใช้คนขุดเอาดินขึ้นมาถมเมื่อประมาณ70 ปีก่อน ยายหนูถามหลวงพ่อว่า ชื่ออะไร หลวงพ่อบอกว่า หากบอกชื่อให้แล้วจะรับทำสัญญาได้ไหม ยายหนูบอกว่ารับทำให้ได้ หลวงพ่อจึงบอกว่า ให้นิมนต์พระ5 วัดมาสวด ให้ตั้งศาลเพียงตา ให้ทำขันห้าทุกๆวัน และจัดงานกลางเดือน 12 ประจำปี และหลวงพ่อก็บอกว่า ท่านชื่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ใครมากราบไหว้ทำอะไรก็ศักดิ์สิทธิ์ และสำเร็จทุกอย่างตามที่คิดเอาไว้ ในขณะเดียวกัน ชาวบ้านอีกจำนวนมาก ที่มามุงดูก็เอาขันน้ำมาทำเป็นน้ำมนต์ และเอากลับไปบ้าน พอเอาน้ำมนต์ใส่ลงในโอ่ง น้ำในโอ่งก็เกิดมีเสียงดังจิ๊ดจิ๊ดทั้งที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน และเป็นเช่นนี้ของทุกคนที่เอาน้ำมนต์ไป ต่อมาใหญ่เง็กกับชาวบ้านในตลาด ได้ว่าจ้างนายทวีดารารัตน์ ปัจจุบันถึงแก่กรรมแล้ว มาโบกปูนซีเมนต์ที่องค์หลวงพ่อ แต่ชลประทานสมัยนั้นไม่ยินยอมให้ทำ หาว่ากีดขวางทางคมนาคม โดยขอให้ชาวบ้านโยกย้ายองค์หลวงพ่อไปอยู่ที่อื่น แต่ไม่มีใครกล้าย้าย จึงได้โบกปูนซีเมนต์ที่องค์หลวงพ่อจนสำเร็จ คาถาเพื่อขอพรหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ตั้งนะโมสามจบ พระพุทธังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ พระธัมมังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ พระสังฆังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2505 กรมชลประทานได้มีคำสั่งให้เอารถขุดปรับทางทำถนนบนคันคลอง จากท่าหลวงถึงอำเภอหนองแค ระหว่างทางที่จะถึงองค์หลวงพ่อ รถได้ขุดไปรอบๆฐาน จนเกือบจะถูกองค์หลวงพ่อ ก็ได้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นทันที ฟ้าได้ผ่าลงมากลางวันแสกๆ ทั้งที่ปราศจากเมฆฝน คนขับรถรีบหยุดรถ แล้วกระโดดลงมากราบขอขมาต่อองค์หลวงพ่อ โดยไม่กล้าขุดดินใกล้องค์หลวงพ่ออีกต่อไป ชาวบ้านจึงศรัทธาเลื่อมใส เชื่อกันว่าหลวงพ่อมีความศักดิ์สิทธิ์มาก โดยต่างก็เชื่อกันว่า สามารถปกป้องกันภัยได้ทุกอย่าง ใครมาบนบานขออะไร ก็จะได้แต่ความสุข ความสมหวัง และความสมปรารถนากันทั่วทุกคน หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ประดิษฐานในวิหารริมคลองระพีพัฒน์ไม่มีวัด ทุกปีในกลางเดือน 12 ชาวบ้านจึงพร้อมใจกันจัดงานประจำปีขึ้น 15 วัน 15 คืน ตลอดจนงานปีใหม่ ก็จะมีการจัดงานเฉลิมฉลอง 15 วัน 15 คืนเช่นกัน สาธุชนท่านใด ได้มาสักการะบูชาหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์สักครั้ง จะเป็นสิริมงคลและเป็นบุญไปตลอดชีวิตนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ บางเรื่องอาจเป็นความเชื่อส่วนบุคคล